สวัสดีครับนักเรียนวันนี้ก็อยู่กับครูธาวินนะครับ วันนี้ครูจะมาสอนวิชาสุขศึกษาและพละศึกษานะครับ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นะครับ เรื่องข่าวสารสุขภาพ เดี๋ยวเราไปดูเนื้อหากันต่อเลยนะครับ นอกจากโรงพยาบาลนะครับ นักเรียนสามารถหาข่าวสารสุขภาพจากแหล่งใดได้บ้างนะครับ สุขภาพนะครับสำคัญอย่างไร สุขภาพเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับทุกคนนะครับ คนเราจะมีสุขภาพที่ดีนะครับ ต้องรู้จักดูแลตนเองก่อนนะครับ รวมทั้งรู้จักแสวงหานะครับ ข้อมูลเกี่ยวกับข่าวสารที่เป็นประโยชน์ต่อการดูแลตัวเองและป้องกัน และสร้างเสริมสุขภาพนะครับ หนึ่งนะครับ ข้อมูลข่าวสารสุขภาพ ข้อมูลข่าวสารครับคือสิ่งที่สื่อทำให้เราทราบถึงข้อเท็จจริง เรื่องใดเรื่องหนึ่ง ดังนั้นข้อมูล ข่าวสารสุขภาพนะครับ คือสิ่งที่สื่อให้ทราบถึงเรื่องราว ข้อเท็จจริงด้านสุขภาพ เพื่อให้เราใช้ในการดูแลและป้องกัน และสร้างเสริมสุขภาพได้อย่างถูกต้อง 2. แหล่งข้อมูลนะครับ และวิธีการค้นหาข้อมูลข่าวสารสุขภาพ สร้างสุขนะครับสสส นี่ ข้อมูลข่าวสารสุขภาพที่พบในปัจจุบันสามารถสืบค้นได้จากแหล่งข้อมูลต่างๆนะครับ หรือนี้เราก็มีอินเทอร์เน็ตกันทุกคนนะครับ ก็สามารถ เปิด Google นะครับ search ได้ว่าเราต้องการทราบเรื่องอะไรบ้างนะครับ แต่ก็ควร ดูให้ดีนะครับ เพราะว่า สื่อออนไลน์เดี๋ยวนี้บางเรื่องก็ไม่เป็นข้อเท็จจริงนะครับ ก็ต้องดูข้อมูลข่าวสารอย่างมีสตินะครับ เรามาดูแหล่งข้อมูลและวิธีการค้นหาข้อมูลข่าวสารดีกว่านะครับ อันหนึ่งสถานบริการสุขภาพ เป็นสถานที่ที่ให้บริการทางด้านสุขภาพนะครับ แก่ประชาชน คือโรงพยาบาล ให้บริการด้านการตรวจรักษาส่งเสริมสุขภาพและป้องกันโรค โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนะครับ ให้บริการสุขภาพแก่ประชาชนนะครับ ระดับตำบลเกี่ยวกับ อนามัยเบื้องต้นส่งเสริมสุขภาพและป้องกันโรค ศูนย์บริการสาธารณสุข ให้บริการด้านการตรวจรักษาและส่งเสริมสุขภาพและป้องกันโรคในเขตเทศบาลและกทมนะครับ สาธารณสุขจังหวัดนะครับ ให้บริการด้านการตรวจรักษาส่งเสริมสุขภาพและป้องกันโรคแก่ประชาชนนะครับ ต่อมาคือ เกี่ยวกับสายด่วนสุขภาพนะครับ เป็นการใช้การโทรศัพท์นะครับ เพื่อสอบถามหรือฟังข้อมูลสุขภาพ ด้านต่างๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับว่ามีเบอร์อะไรบ้าง 1165นะครับ ก็จะเกี่ยวกับ ยาเสพติดนะครับ ข้อมูลเกี่ยวกับการ บำบัดรักษาผู้ติดยานะครับ 1166 นะครับ ก็คือสคบคือสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคนะครับ 1330 คือสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ ข้อมูลเกี่ยวกับการสร้างหลักประกันสุขภาพ ทั่วหน้านะครับ 1556 คือผู้บริโภคกับอย.นะครับ ข้อมูลผลิตภัณฑ์สุขภาพนะครับ 1600 สายด่วนเลิกบุหรี่นะครับ ให้คำแนะนำและคำปรึกษาในการเลิกบุหรี่ ต่อมานะครับก็คือ 1675 นะครับ คือกินดีสุขภาพดีข้อมูลด้านการส่งเสริมสุขภาพนะครับ ต่อมาคือ 1667 สุขภาพทางจิตนะครับ ปรึกษาปัญหาสุขภาพจิต ต่อมาก็คือ 3 นะครับ ทางอินเทอร์เน็ตนะครับ ที่ครูพูดเมื่อตอนต้นนะครับ เป็นแหล่งสืบข้อมูลข้อมูลข่าวสาร ที่สำคัญ ต่อหน่วยงานทั้งภาครัฐและภาคเอกชน มีเว็บไซต์ไว้ให้บริการด้านข้อมูลข่าวสารแก่ประชาชนทั่วไปนะครับ นี่ก็คือจะเป็นเว็บไซต์นะครับ เกี่ยวกับกระทรวงสาธารณสุข นี่ก็คือเว็บไซต์เกี่ยวกับกรมอนามัย นักเรียนลองไป search ดูได้นะครับ สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด กรมสุขภาพจิตนะครับ สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค สำนักงานกองทุนสนับสนุนการ นั่นแหละครับ อันนี้ก็จะเป็น เว็บไซต์เกี่ยวกับพวก ข่าวสารที่สำคัญนะครับ เกี่ยวกับข้อมูล ทางด้าน สุขภาพนะครับ เป็นการให้บริการนะครับ แก่ประชาชนทั่วไปนะครับ ก็สามารถลองไป search ดูได้นะครับ ตัวอย่างการสืบค้นนะครับ เมื่อเราต้องการทราบข้อมูลเกี่ยวกับสุขภาพนะครับ เราสามารถสืบค้นได้จากคำที่เกี่ยวข้องนะครับเนี่ยเห็นไหม ใช้ Google นะ ก็พิมพ์ คำสำคัญที่เราต้องการสืบค้นนะครับ เช่น ไวรัสโคโรนานะครับ หรือ ไวรัสโควิด -19 ของที่ประเทศไทยเรากำลังประสบกันอยู่ทุกวันนี้นะครับ 2นะครับ ก็คือพอพิมพ์ไปแล้วนะครับ ก็คลิกเลยนะครับคำว่าค้นหานะครับ ค้นหาด้วย Google เราควรหลีกเลี่ยงนะครับ การค้นหาข้อมูลเว็บไซต์ที่หลอกลวง หรือมีภาพลามกอนาจารนะครับ ถ้าเราเปิดเจอควรรีบกดปิดทันทีนะครับ ต่อมานะครับก็คือ 4 สื่ออื่นๆ สื่ออื่นๆก็คือสื่อสิ่งพิมพ์ เป็นสื่อที่เผยแพร่ด้วยข้อความรูปภาพลงบนกระดาษ เพื่อให้ความรู้แก่ผู้อ่าน ซึ่งเราสามารถรับข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับสุขภาพได้จาก พวกแผ่นพับ นิตยสารทั่วไปนะครับ หรือว่าโปสเตอร์นะครับ เกี่ยวกับข้อมูลสุขภาพนะครับ 3 ต่อมานะครับ คือการใช้ข้อมูลข่าวสารสุขภาพในการเสริมสร้างสุขภาพนะครับ เมื่อเรานะครับรู้วิธีการสืบค้นข้อมูลสุขภาพเรียบร้อยแล้วนะครับ เราสามารถนำข้อมูลนะครับ มาสร้างเสริมสุขภาพของเราได้นะครับ ข้อมูลข่าวสารสุขภาพนะครับทำให้เราสามารถปฏิบัติตนเพื่อส่งเสริมสุขภาพและป้องกันโรคต่างๆได้ และยังนะครับ สามารถนำความรู้ที่ได้นะครับ จากแหล่งข้อมูลไปเผยแพร่ให้คนรอบข้างนะครับ ได้มีสุขภาพที่ดีได้นะครับ วันนี้เราก็ เรียนเกี่ยวกับเรื่อง ข่าวสารสุขภาพนะครับ จบไปแล้วนะครับ ต่อมาครูก็จะขอสั่งการบ้านนะครับ คือให้นักเรียนครับ สรุปเนื้อหาเรื่องข่าวสารสุขภาพนะครับ อย่างน้อย 5 บรรทัด ลงในสมุดนะครับ เมื่อสรุปเสร็จให้นักเรียนเก็บไว้ที่ตัวเองก่อนนะครับ พอเปิดภาคเรียนเมื่อไหร่นะครับ ค่อยเอามาส่งครูนะครับ ก็ วันนี้ก็จบไปแล้วครับ เกี่ยวกับการเรียนรู้เรื่องข่าวสารสุขภาพนะครับ ครูก็หวังว่านักเรียนนะครับ จะได้ ความรู้นะครับ เกี่ยวกับการ หาข่าวสารสุขภาพนะครับ มาทำให้สุขภาพของนักเรียนนะครับ ดีนะครับ และสามารถ บอกต่อกับ คนรอบข้างเราได้นะครับทำให้คนรอบข้างเรามีสุขภาพดีด้วยนะครับ ครูก็ขอจบการเรียนเพียงเท่านี้นะครับ นักเรียนอย่าลืมทำการบ้านด้วยนะครับ เจอกันใหม่สัปดาห์หน้าครับ สวัสดีครับ